อันนี้มาเที่ยว มาเบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืน กลางคืน แต่ว่าบ่มีคนอยู่เด้อ เราเหมาโรงแรมนี้แล้ว
อุ้ยต้นอะไรเนี่ยสวยจังเลยเหมือนต้นกระดาษเลยอ่ะ
บรรยากาศกลางคืนก็สิหนาวๆจักหน่อยครับ หนาวแฮง
กระดาษเลยอ่ะ
หนาวอีหลี บ่แม่นหนาวเล่นหนาวอีหลี
เหมือนต้นกระดาษเลยอ่ะ
โอ้เนี่ย
หนาวอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเล่น
อ๋อตรงนี้มันมีอ๋อ
เออ บรรยากาศสวยครับกลางคืน
เหมือนต้นกระดาษเลย
กลางคืนสวยมาก
ไม่ใช่
นี่ต้นหยังครับเนี่ย พากันฮู้บ่นี่
สวยนะมันเหมือนกระดาษ
เออ มันเหมือนกระดาษ มันเหมือนต้นไม้ปลอมเลยอะ เอ้า แม่ลูกพากันไปไสนี่ เป็นโดมครับ แต่ไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวเรามาแอบอยู่ เดี๋ยวเรามาแอบอยู่สองคนเรา
อันนี้เป็นโดม
เออ โดมเยอะเนาะ
ไปมามองต้นกระดาษ นี่ไปขึ้นนี่ ขึ้นเดี๋ยวเขาไปขึ้นนี่ไป
<laughs> พอไปนั่งเพื่อนหัน
ไปนั่งข้างหลังเลยพอ
มันจะมืดจักหน่อยนะครับเด้อ มันกลางคืนมันก็มืดจักหน่อย
ไม่มีอะไรข้างบนน่ะ อ๋อ
เออ ต้นไม้สวยอะครับ สวย
เออเหมือนต้นกระดาษเนอะ อะไรเขาทำหนาแน่นดีนะเนี่ย เขาไม่ได้เฮ็ดแบบ
เอากันหนาตัวเนาะ
ถ้าเป็นหม่องอื่นบ่กล้าเดินเลย อ๋อ นี่มันมีรีสอร์ทหลายๆ หลายๆ หลายๆ ที่
อืม ใช่ เนี่ย คนเขาเยอะเลย แต่โรงแรมนี้เราเหมาครับ ก็เลยไม่มีใครมาอยู่ เนี่ย เราเหมา แต่ชอบความส่วนตัวนะครับ แต่ที่อื่นเขาคนเต็มนะ เต็มหมดเลย
ไปไหมไปสิขึ้น ทำไมเขาไม่ทำบันไดขึ้นวะ
ก็นี่ไง เกาะขึ้นไปดิ
ว่ามันไม่มุมเลย
แม่ให้ดูนะ แม่อยู่ที่นี่
อุ้ย
แบบรัวๆเลย
อุ้ย เบิ่งแม่กับลูกถ่ายรูป อันนี้เบื้องหลังนะครับเด้อ ป๊าด ลูกกับต้นไม้ส่ำกันโลด
พอแล้ว
เดี๋ยวได้อยู่
เอา ไม่ได้กดดิ
กดอยู่ มันก็โดนเนี่ย มันก็บ่บันทึกเลย
บันทึกแล้ว ไหน
กดรัวๆแบบไหน กดข้างเหรอ
บ่ กดตึ๊ดๆๆ
อ๋อ
โอ้ย มาแล้วขึ้นกลับบ่ได้
ถ่ายได้ไปเนี่ย
นะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศอีก
อุ้ย นึกว่าไลฟ์สด
เนาะ ถ่ายโดนแบบเขาถือมัน โอ้ โดนไปเลย
สิไลฟ์สดผู้ใดเบิ่ง
โดนไปแล้วเขาถือมัน
ก็ตัดต่อตัวจังโพสต์
ไม่ตัดได้ไง ตัดเสร็จ เดี๋ยวเขาไม่เอฟซีที่เขาดอก
ยังว่าบ่มีเอฟซีสิไลฟ์ให้ผู้ใดเบิ่ง
เดี๋ยวเขาจะไปเปิดช่องของเขาอยู่ ตอนแรกเนี่ยแบบไม่เห็นใคร ไปถ่ายรูปก่อน เร็วๆ ถ่ายรูปรอๆ เดี๋ยวเอาไปลงโปรไฟล์ เร็วๆ ถ่ายให้เราหยุด หันหน้า
ก็บอกหยุดเนาะ
โอ้ มันมืด
มันดำก็ว่าโลด
ถ่ายรูปใหม่เร็วๆ เอาถ่ายรูป
นี่ถ่ายใส่ไฟก็แจ้งอยู่
ถ้าเป็นดำอยู่